ล่างเอาไว้ทำให้น้ำเข้ามาเติมในพื้นที่ของเขตสายไหมและส่งผลกระทบไปถึงถนนสุขาภิบาล 5 นะคะก็พบว่าตลอดเส้นทางตอนนี้น้ำเริ่มลดอยู่ที่ประมาณ 30-40 เซนติเมตรค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้ในช่วงเย็นๆก็มีชาวบ้านจากพื้นที่ของสายไหมไป นำกระสอบทรายไปกั้นไว้ในจุดที่ถูกรื้อออกนะคะขณะเดียวกันก็ได้ไปตรวจประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนที่ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครเปิดไว้ในความสูงที่1 เมตร 5 เซนติเมตรตามข้อเรียกร้องของชาวบ้านในแถวลำลูกกาของจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ระบายน้ำที่รับมาจากคลองหกวาสายล่างตามข้อเรียกร้องของชาวบ้านที่ได้มาบุกรื้อกระสอบทรายไปเมื่อวานนี้นะคะและในวันพรุ่งนี้ ซึ่งหลังจากที่มีการรื้อกระสอบทรายรวมทั้งเปิดประตูระบายน้ำขึ้นในระดับ1 เมตร 5 เซนติเมตรนั้นก็มีการประเมินกันตลอดเวลาค่ะว่าน้ำจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นจะไหลไปสร้างผลกระทบให้กับพื้นที่ใดบ้างก็มีการจับตาในพื้นที่เขตสายไหมถนนวิภาวดีรังสิตเขตบางเขนวังทองหลางบางกะปิรวมทั้งคลองบางชันนะคะที่อาจจะส่งผลกระทบถึงนิคมอุตสาหกรรมบางชันแต่ว่าท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้พบว่ามีปริมาณน้ำที่มากมายจนยังไม่สามารถบริหารจัดการได้แต่ก็ต้องคอยจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงณขณะนี้นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้จะมีการหารือกันทั้งตัวแทนจากทางกทมตัวแทนจากสปภ.และตัวแทนชาวบ้านจากลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีด้วยว่าจะมีการจัดการกันอย่างไรต่อไปนะคะก็จะมีการนำผลที่มีการประมวลตลอด 24 ชั่วโมงผลกระทบที่เกิดขึ้นไปพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านขณะเดียวกันก็จะฟังข้อเรียกร้องของชาวบ้านที่อยากจะให้ทำแนวคันกั้นน้ำทั้งหมดนั้นลงเป็นเพียงฝายน้ำล้นตลอดระยะทาง 6 กิโลเมตรที่มีการปิดกั้นกระสอบทรายเอาไว้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเยียวยาเพิ่มเติมตรงนี้สปภ.ก็จะต้องเป็นผู้ที่พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะขณะเดียวกันทางตำรวจก็ต้องดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะมีการเฝ้าระวังอยู่ 13 จุดที่เคยมีเหตุกระทบกระทั่งของชาวบ้านตามแนวคันกั้นน้ำ3 จุดที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาก็คือบริเวณแยกกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศหรือว่าคอป.ตรงบริเวณถนนพหลโยธินนะคะแล้วก็บริเวณคลองหกวาสายล่างรวมทั้งที่ถนนพระรามที่2ซอย69เคหะธนบุรีที่มีชาวบ้านออกมาชุมนุมประท้วงปิดถนนกันแล้ว 2-3 ครั้งด้วยกันเพราะว่าต้องการเรียกร้องให้มีการเร่งระบายน้ำออกจากซอย 69 ที่ตอนนี้น้ำก็ท่วมสูงเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากสถานการณ์น้ำแล้ววันนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเกิดขึ้นด้วยนะคะโดยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เตรียมประสานรัฐบาลขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลในวันอาทิตย์ที่ 27 ค่ะและจะลงมติในวันรุ่งขึ้นหรือ 28 พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสมัยประชุมสามัญทั่วไปหลังสสพรรคประชาธิปัตย์ 153 คนร่วมลงชื่อเสนอยติแล้วเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เปิดเผยค่ะว่ารัฐมนตรีที่สสพรรคฝ่ายค้านจะตรวจสอบคือพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอ้างอิงถึงการกระทำทุจริตจงใจกระทำผิดรัฐธรรมนูญและกฎหมายในการบริหารราชการแผ่นดินจนเป็นเหตุให้บกพร่องล้มเหลวและไร้ประสิทธิภาพพร้อมกันนั้นก็ละเลยให้มีการทุจริตและกระทำการขัดหลักนิติธรรมเอื้อประโยชน์บุคคลบางกลุ่มเป็นเหตุให้ประเทศเสียหายและประชาชนเดือดร้อนรวมถึงยังเป็นเหตุที่จะทำให้บ้านเมืองก้าวไปสู่ความแตกแยกค่ะ
เป้าหมายจริงๆก็คือการทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนที่ประชาชนเลือกมาให้ทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล เมื่อเราพบว่ามีการทุจริตกระทำผิดกฎหมายเราก็หลีกเลี่ยงที่จะทำหน้าที่แทนประชาชนไม่ได้ และก็แม้ว่าเที่ยวนี้เนี่ยจะมีแต่ประชาธิปัตย์พรรคเดียวเราก็ภูมิใจนะครับที่เราได้ทำหน้าที่แทนประชาชนส่วนพรรคอื่นก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ในทางการเมืองที่เขาจะตัดสินใจว่าจะร่วมหรือไม่ร่วม
หลังรับยติจากสสพรรคประชาธิปัตย์นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ยืนยันที่จะตรวจสอบยติและประสานรัฐบาลพร้อมคาดการว่าน่าจะบรรจุวาระเพื่อเปิดอภิปรายได้ในวันที่ 27 และลงมติได้ในวันที่ 28 พฤศจิกายน
เปิดประชุมสัก 9:30 น.นะครับแล้วก็อภิปรายยุติก่อนสักเที่ยงคืน เพราะอภิปรายรัฐมนตรีท่านเดียวเวลา1 วัน 1 คืนก็น่าจะเหมาะสม แล้วลงมติในวันรุ่งขึ้น ทีนี้ สภาของเราจะปิดวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับปิดสมัยประชุม อย่างช้าสุดก็น่าจะเป็นอภิปรายวันที่ 27 แล้วก็ลงมติกันวันที่เช้า 28 เป็นอย่างช้านะฮะ
ข้อสังเกตของฝ่ายค้านตามยติอภิปรายพลตำรวจเอกประชาพบว่าจะทำหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ซึ่งดูแลเรื่องสิ่งของบริจาคและงบใช้จ่ายของสปภ.
ขณะที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเด็นการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษโดยประเด็นเรื่องสิ่งของบริจาคนั้นจะอภิปรายพาดพิงถึงสสที่เกี่ยวข้อง 6 คนและเป็นเหตุผลสำคัญที่สสพรรคประชาธิปัตย์จะต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพของสสเพราะสสทั้ง 6 คนกระทำการฝ่าฝืนข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 265 และ 266 กรณีการขัดกันแห่งผลประโยชน์ค่ะ ส่วนประเด็นร่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษของรัฐบาลซึ่งตลอดสัปดาห์นี้ไม่เพียงพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยร่างและทบทวนความถูกต้องเหมาะสมแต่ยังมีนักวิชาการและภาคประชาชนที่ออกมาแสดงท่าทีคัดค้านและล่าสุดกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกำหนดประชุมแกนนำในวันพรุ่งนี้เพื่อออกแถลงการคัดค้านอย่างเป็นทางการนะคะ มีรายงานค่ะว่าอาจเป็นไปได้ที่จะนัดชุมนุมกันในวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายนที่หน้าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อเรียกร้องให้กฤษฎีกาพิจารณาให้คำแนะนำรัฐบาลคัดค้านการเสนอร่างที่เอื้อประโยชน์ต่อบุคคลที่ใกล้ชิดรัฐบาลค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามนอกเหนือจากประเด็นน้ำท่วมนะคะนั่นก็คือการเปิดเผยข้อมูลจากผู้ต้องหาที่ปล้นทรัพย์สินจากบ้านพักของนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมปลัดกระทรวงคมนาคมที่อ้างบอกว่าได้เงินสดไปกว่า200ล้านบาทและยังอ้างด้วยว่าในช่วงของการสอบสวนก็ยังอ้างด้วยนะคะว่าในบ้านพักของปลัดกระทรวงคมนาคมมีเงินสดภายในบ้านเหลืออีก700ถึง 1,000 ล้านบาทค่ะแต่ว่าปลัดกระทรวงคมนาคมระบุว่าไม่เกี่ยวข้องกับเงินที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างและมั่นใจว่ามีขบวนการทำลายความน่าเชื่อถือนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมปลัดกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเป็นขบวนการเพื่อต้องการทำลายความน่าเชื่อถือเนื่องจากเงินที่หายไปนั้นเป็นค่าสินสอดและเงินรับไหว้งานสมรสบุตรสาวเพียง6ล้านบาทเท่านั้นพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าทำไมผู้ต้องหาไม่นำเงินสดออกไปทั้งหมดทั้งที่ใช้รถกระบะเตรียมการปล้นทรัพย์ ส่วนที่มีข้อสงสัยว่าเงินจำนวนที่ถูกกล่าวอ้างถึงเกี่ยวข้องกับการประกวดราคาโครงการของกระทรวงคมนาคมนั้นปลัดกระทรวงคมนาคมชี้แจงว่าแม้จะดำรงตำแหน่งประธานกรรมการในหน่วยงานต่างๆของกระทรวงแต่การอนุมัติโครงการต้องผ่านตามขั้นตอนของคณะทำงานก่อนเสนอให้คณะกรรมการอนุมัติและคดีนี้ก็พร้อมให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบข้อเท็จจริง นายสุพจน์เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมทางหลวงชนบทและขึ้นเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มีนายโสพลสารัมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำและมีพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัตเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทั้งนายสุพจน์และพลอากาศเอกสุกัมพลเริ่มมีความเห็นไม่ค่อยลงรอยโดยเฉพาะครั้งล่าสุดก็คือการจัดการระบบคมนาคมในสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ
ซึ่งบริษัทขนส่งจำกัดได้มีการเตรียมแผน
ไปดูสถานการณ์น้ำที่ย่านบางเขนกันนะคะตอนนี้ก็คลี่คลายขึ้นเป็นลำดับแล้วค่ะแต่ว่ายังมีบางพื้นที่อย่างเช่นที่ซอยเสนานิคม1บริเวณปากซอยและท้ายซอยแม้ว่าจะมีน้ำท่วมสูงนะคะการเดินทางก็ยังทำได้เพียงรถกระบะยกสูงขึ้นไปเท่านั้นแต่ว่าช่วงแยกวังหินที่อยู่กลางซอยขณะนี้สามารถใช้เส้นทางมุ่งหน้าถนนลาดพร้าวได้แล้วเราจะติดตามจากคุณนริศรากินิมานรายงานจากถนนรัชดาภิเษกค่ะคุณนริศราเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเบญจมาลันคะภายในซอยเสนานิคม1นะคะแม้ว่าจะมีน้ำท่วมขังในบางจุดค่ะแต่ว่าชาวบ้านรวมถึงร้านค้าต่างๆที่อยู่พื้นที่ภายในน้ำท่วมขังนะคะก็ออกมาทำความสะอาดเพื่อเตรียมที่จะเปิดขายของหลังต้องปิดนานกว่า2อาทิตย์ค่ะขณะเดียวกันชาวบ้านก็เชื่อว่าภายใน 2-3 วันนี้นะคะระดับน้ำจะลดลงจนสู่ภาวะปกติค่ะ ถนนภายในซอยเสนานิคม1นะคะตั้งแต่สะพานข้ามคลองลาดพร้าวมุ่งหน้าหมู่บ้านเสนานิเวศโดยเฉพาะที่แยกวังหินนะคะขณะนี้ถนนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วโดยผู้ที่มาจากถนนเกษตรนวมินทร์เข้าแยกวังหินมุ่งหน้าวัดลาดพร้าวต่อเนื่องโชคชัย4ได้แต่หากจะออกทางซอยเสนานิคมถนนพหลโยธินทางปากซอยนะคะต้องบอกว่ายังมีน้ำท่วมสูงเท่าหัวเข่าอยู่ขณะที่จากแยกวังหินผ่านมาทางพื้นที่หมู่บ้านอมรพันธ์9วันนี้ร้านค้าต่างๆเริ่มกลับมาขายของแล้วเช่นกันซึ่งซอยเสนานิคม1ถือว่าเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่มีหลายหมู่บ้านด้วยกันนะคะแล้วก็มีมากกว่า 10,000 ครัวเรือนแต่เมื่อเข้ามาด้านในก็พบว่าระดับน้ำสูงเท่าแข้งจนถึงหัวเข่าเพราะบางจุดนี้เป็นพื้นที่ต่ำค่ะขณะเดียวกันนะคะจากการสำรวจค่ะเราก็พบตู้ ATM ตู้นี้นะคะซึ่งชาวบ้านซอยเสนาบอกว่าถูกงัดมาก่อนหน้านี้1ครั้งในช่วงน้ำท่วมแต่ว่ายังงัดไม่สำเร็จค่ะจนมาเมื่อคืนนี้นะคะตู้นี้ถูกงัดขึ้นอีกครั้งและเสียหายมากกว่าเดิมซึ่งได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกว่า2ชั่วโมงแต่ว่ายังไม่มาตรวจสอบค่ะส่วนร้านค้าสะดวกซื้อแห่งนี้นะคะก็เริ่มทำความสะอาดเพื่อเตรียมกลับมาเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งหลังต้องปิดไป17วันเมื่อระดับน้ำลดลงและเห็นว่าไม่ส่งผลกับร้านแต่ทั้งนี้ก็กลัวว่าจะมีมิจฉาชีพเข้ามาในพื้นที่เช่นกันค่ะ
ก็จะได้จัด พนักงานนะต้องอยู่ตลอดทั้ง24ชั่วโมงก็คืออยู่มีทุกผัด มีทั้งผัดที่1ผัดที่2ผัดที่3นะ อยู่
เห็นว่าเดี๋ยวนี้รถเข้ามาได้แล้วก็กลัวมิจฉาชีพ
ใช่ครับก็คือกลัวว่าถ้าพอเดิมที่น้ำมันสูงรถผ่านไม่ได้ ก็ขโมยก็ยังอาจจะมี ไม่ได้นำพาหนะเข้ามาได้แต่ถ้ามันบังเอิญถ้าพอน้ำเริ่มลดเนี่ยก็เริ่มมีก็คือฝั่งตรงข้ามก็มีงัดตู้ ATM แล้ว ก็เลยกลัวว่า นะก็อาจจะเราจะต้อง สูญเสียทรัพย์สินพวกนี้ไปก็เลยต้องจัดทีมพนักงานเข้ามา
ขณะที่สถานการณ์น้ำในจุดอื่นๆที่ยังไม่ลดระดับลงนะคะโดยเฉพาะบริเวณของถนนงามวงวานจากแยกเกษตรศาสตร์ต่อเนื่องประตูที่2มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็พบว่ายังมีระดับน้ำลดไปเพียงเล็กน้อยนะคะแต่ว่ายังมีน้ำท่วมสูงอยู่มากจนมาถึงถนนวิภาวดีรังสิตค่ะหน้าโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะน้ำท่วมสูงทั้งทางด่วนและช่องทางคู่ขนานโดยน้ำจากช่องทางด่วนส่วนหนึ่งนะคะก็ไหลลงคลองลาดยาวเพื่อระบายน้ำที่ท่วมถนนไปได้ซึ่งจุดนี้เองนะคะก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของน้ำที่ท่วมอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ นี่ก็เป็นสภาพการจราจรในช่วงเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะเมื่อหลายเส้นทางกลับมาใช้ได้ตามปกติแล้วค่ะจุดนี้เป็นถนนรัชดาภิเษกนะคะมุ่งหน้าสู่แยกรัชโยธินจะเห็นว่าการจราจรในช่องขาเข้านะคะณขณะนี้มีการจราจรที่ชะลอตัวเนื่องจากว่ามีน้ำท่วมใน2ช่องทางซ้ายค่ะขณะเดียวกันค่ะในฝั่งกลับกันนะคะที่มาจากทางแยกรัชโยธินมุ่งหน้าต่างระดับรัชวิภาต่อเนื่องไปทางประชาชื่นประชานุกูลแล้วก็ออกถนนวิภาวดีรังสิตได้นั้นณขณะนี้เช่นเดียวกันค่ะจากระดับน้ำที่ท่วมอยู่ก็สามารถใช้ได้เพียงช่องทางขวา2ช่องเท่านั้นนะคะส่วนช่องทางซ้าย2ช่องนั้นยังมีระดับน้ำที่ท่วมสูงอยู่ค่ะคุณเบญจมาลันคุณจิรชตาคะ
ขอบคุณคุณนริศราค่ะ คุณนริศราคินิมานรายงานมาจากพื้นที่ของแยกรัชโยธินที่สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันในวันนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปตรวจสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณถนนสุขาภิบาล 5 พื้นที่เขตสายไหมที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่มานานกว่า 2 สัปดาห์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยอมรับนะคะว่าเห็นใจชาวบ้านเขตสายไหมและชาวปทุมธานีแต่ว่าก็ให้ใช้เหตุผลเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะพื้นที่เขตสายไหมนั้นเป็นพื้นที่ที่ประกาศให้เป็นพื้นที่อพยพทั้งเขตระดับน้ำบนพื้นผิวถนนตลอดสายขณะนี้ลดลง 20-30 เซนติเมตรประชาชนในเขตสายไหมส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านสัญจรด้วยเรือและรถบรรทุกของหน่วยงานทหารส่วนรถยนต์กระบะขนาดเล็กตอนนี้เริ่มสัญจรไปมาได้แล้วค่ะ ที่ประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนช่วงวัดหนองใหญ่ระดับน้ำสูงและเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ใกล้เคียงเนื่องจากรับน้ำมาจากคลองหกวาสายล่างที่มีชาวบ้านรื้อกระสอบทรายทำให้ปริมาณน้ำไหลเร็วขึ้นเจ้าหน้าที่จึงเปิดประตูระบายน้ำที่1 เมตร 5 เซนติเมตรเพื่อเร่งระบายน้ำขณะที่ชาวบ้านเขตสายไหมก็เข้าไปร้องเรียนกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอไม่ให้รื้อแนวกระสอบทรายเพิ่มเติมซึ่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครรับปากว่าจะนำข้อเรียกร้องเสนอต่อผู้อำนวยการสปภ.และเห็นด้วยว่าการรื้อแนวกระสอบทรายทำให้ยากต่อการระบายน้ำและอาจจะใช้ระยะเวลานานไปจนถึงปีหน้าค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในการกู้ถนนสาย 340 บางบัวทองสุพรรณบุรีวันนี้